เออ ได้นี่อยู่
ควายมาแล้ว ฝนตกเลยค่ะ ที่ดอนทอย ฝนตกค่ะ ฝนตก มาแล้ว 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 เข้าคอกแล้ว
มันบ่หาเบิ่งเลย บ่คือร้านเบ็ด ร้านเบ็ดเพื่อที่เขาให้เขาเบิ่งเบ็ดซ้ำ เพิ่นสิบอกเบอร์
ฝนตก
บอกเบอร์
หินหินหอมหินหินไอฝน
50 บาท 50 บาทเกือบ 100 เนาะ หรืออะไรอยู่
โอ้โหเด้
มือข่อยสวยบ่ได้ผมอยาก
ใส่อันนี้ ใส่ในแล้วเนี่ยได้เบ็ดพันใส่ไปตามนั้น
โอ้ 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 เข้าแล้ว ไปแล้ว ฝนตกห้ำแล้ว
โอ้ เบอร์
คานหาบ่เห็นเลย คานจุดนั้นภูขึ้น ภูขึ้นปุ๊บ
เข้าคอกแล้ว ฝนไล่ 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 ไปเลย ไปเลย ฝนไล่เลย ไปแล้ว ไปแล้ว
เบอร์ใหญ่ก็น้อยนะ
โอ้ ยังเลาะอยู่พอดี ยังเลาะหัว
เบอร์หนึ่งก็ใหญ่
เลาะหัวเลาะห้าวอยู่ พู้นนะ มืดขนาดค่ะ ท้องฟ้า ฝนตกค่ะ ฝนกำลังมาค่ะ ที่ดอนทอยนะคะ ฝนกำลังมาแล้ว ฝนตกแล้วค่ะ ไปใส่บ่ได้แล้วทีนี้ ฝนตกละ เบิดมื้อเบิดคืนเลยทรงนี้ สีนี้ทรงเบิดมื้อเบิดคืนหมดแล้ว ครึ้มเหลือเกิน อากาศก็เย็นแล้วค่ะ เริ่มหนาวละ ฝนตกมากอะ อากาศเริ่มหนาวละ เพิ่นว่าจะหนาว จะหนาวเร็วแล้วก็จะหนาวนานแล้วก็จะหนาวมากว่าซั่น จะหนาว จะหนาวกว่าทุกปีเลยว่าซั่น ฝนจะตกแล้วก็จะหนาว จะหนาวกว่าทุกปีว่าซั่น ฝนยังตกอยู่เลยค่ะ ฝนก็ยังตกอยู่ ตกไปเรื่อยๆ อากาศก็เริ่มเย็นแล้ว มีบักบวบกำพร้าหมากเดียว